โอเคก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ เช่นเดิมกับช่องของ dekchairiw Channel นะครับ เออ โอเคแล้วก็อยู่เรียวมะเช่นเดิมเนาะตึ๊บตึ๊บอ่า โอเค เฮ้ย ฝั่งนู้นก็จะเป็นป่าเป็นเอรันสดอร์ป่านะครับ เออ ก็จะไหวชิวอยู่เนาะเออ โอเค เราก็มาที่เดิมของเราเนาะโอเค โอเคแล้วก็จะเจอเป็นเซเนียลด้วยนะครับ แต่ว่าเรามีโอเมก้าเออ โอเคเพิ่งสนใจเราขอตีบูของเราก่อนเนาะมา อืม ยันยันหยานยันหยานก็ชนกับฟอร์เรนนะครับปึ๊บดับโอเคแทง อืม โอเค เฮ้ย ตรงกลางมีประเด็นเหรอ ตรงกลางในมีประเด็นเหรอ เว้ยเว้ยระแวนข้างล่างระแวนระแวนข้างระแวนระแวนข้างแล้วไงโอ้ฟิกไปได้ไงโอ้เจ้าโอ้เจ้าโอเค เวลา first blood ได้เนาะเออ เออตะกี้ก็ไม่ไม่ไม่ต้องไปสนใจหรอกคนมันติดคือมันเป็นเรื่องปกติโอเค ปาดอ้าวเหนียวเหนียวเอาเสเหนียวเสเหนียวเอาละปาดล้าไปไงเออ แล้วก็แทงใครก็ไม่รู้นั่น โอเค ขึ้นรองเท้าแล้วคูดาวเหมือนเดิมโอเคแล้วเราก็จะมาฟาร์มเลสของเราแล้วเพื่อนเรากำลังจะตุยหยานยันหยานยันหยานกันเราจะรอดรอดไหมโอเค ยันหยานเรารอด รอดอย่างปาฏิหาริย์เออ โอเคเรามาเล่นข้างล่าง อืม ดูเหมือนเขาจะมานะ อ่าแล้วไวโอแล้วไวโอลีนแล้วไวโอลีนก็จะเข้ามาไหมโอ้โหแล้วเข้ามาทำไมเนี่ยกูโดนป้อมตีแล้วไวโอลีนว่ายังไง อ้าวเอ้าเซเนียลโอ้เจ้าโอ้ โอ้ปึ๊บอันตีดูดเลือดนะปาดแทงปาดอ้า อุยซาต้าหนึ่งสองหูยอู้ตายหมดโอตีตีธรรมดาแบะตายโอ้ยแล้วซีเนียลโอ้ยซาต้าบินโอเค สุดยอดมากเพื่อนจัดการล้างแค้นให้เราได้สวยงามเออโอเค เราก็ เอิ่มไปเคลียร์กลางให้เพื่อนดีกว่าแล้วเราจะไปเล่น เอา บัฟมังกรคืนโอ้ย โอเค เอาบัฟมังกรกันดีกว่า ฉันกำลังจะไปตีนะโอเคปึ๊บดับออกมาแล้วก็ดูดเลือดจี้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 โอ้โหแล้วมีญาติมาเยี่ยมแล้วมีญาติมาเยี่ยมมันจะมาเอาไวโอจะมาเอาไวโอไว้ยังไงอ่ะเอาแล้วก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปช่วยไวโอไม่ต้องไปช่วยไวโออ้าวแล้วเอรันดอร์มาห้าเป้งเหรอโอ้โหแล้วตันสามแล้วก็ปาด โอเคเราได้บัฟเอิมมังกรเออเอิมเราเราเรามันตายหมดแล้วทำไมป้อมตีผมนะเออ โอเคซาต้าเราจัดการเป็ดเก็บเก็บเก็บงานให้เราเนาะเออ ภาคมัวมากเลยตู โอเค ดูเรื่องจากคลิปก็ได้เนาะทุกคนโอเคเรามาตี buff แดงของเราเหมือนเดิมเนาะโอเค เอาแล้วเหมือนหยาบอกรวมกลุ่มแล้วหยาไปเช็คดูเอาแล้วเจอฟอร์เรนเอาว่ายังไงเอาแล้ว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 เพื่อนเราจะบินไหมซาต้าเราจะบินไหมเราจะได้ buff ไหมเราจะได้สอง buff ไหมโอเคเราได้สอง buff เออ โอเคแล้วเราจะได้ฟอร์เรนไหมรู้เหมือนว่าฟอร์เรนมันมันตายหรือเปล่ามันไม่น่าจะตายนะ ถือว่าก็ยังดีที่เราได้ buff เราแต่ข้างล่างนวลเนียมากเอออ้าวแล้วเอรันดอร์เอรันดอร์นายจะกลับมาเงาไหมนายจะกลับมาเงาไหมนายไม่กลับมาเราจะเข้าไปเราก็จะ โอ้โหกูไปดักเงาโอ้ โอ้เรามาดักกันหมดเลยไม่มีใครไปไล่มันเลย โอ้ชิตอ้าวแล้วยังไม่กลับไงแล้วคุณยังไม่กลับเลยอ้าวสไลด์แล้วอ้าวปึ๊บปาแทงตายน่ะน่ะเห็นปะ ไม่กลับไงเออประมาทไงสบประมาทเร็วม้าผมไงเออ เอาแล้วเซเนียลเซเนียลว่ายังไงเอาสไลด์แล้วก็ปาดแทงทักทายไปทีนึงโอเคกดเกาะไปแล้วโอเคเราตี buff blue ของเราดีกว่าเออ โอเค เอาเอาเอาแล้วเจ้าโอเมก้าเพื่อนผมมาแล้วขอบคุณไปทีนึงเอาแล้วฟอร์เรนจะมาหรือเปล่ามาดิโอเค ไม่กล้าไงไม่กล้าดืบออกโอเคแล้วก็ดืบเข้าแล้วก็แทง อุ๊ยแล้วซาต้าเราบินไงเราบินไวโอไงโอ้โหเอาสุดจ่าแล้วสไลด์ไปปุ๊บปั๊บแทงโอ้โหแทงไม่ถึงตัวเรียนเหมือนทุกคนโทษทีว่ะโอเคแทงทีนึงอุ๊ยแล้วฟอร์เรนมาโอ้โหผมต้องเพ่นแล้วว่ะผมต้องดึบออกโอเค อ้าวอ้าวว่ายังไงอ่ะ หรือจะมีประเด็น ตรงนี้หรือว่ามันจะมีประเด็น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเหมือนจะเจอเหยื่อทุกคนเออเหมือนจะเจอเหยื่อ เฮ้ยมันต้องมาเอาบูแน่นอนมันไม่มีบูทุกคน เฮ้ย นานแปลกๆโอเค โอ้โหมึงไม่เอาบูมึงไปเอาป้อมล่างแทนนะโอเค นายต้องการอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าเอรัน เจ้าเอรันนายต้องการแบบนี้ใช่หรือเปล่าแล้วนายตีป้อมหอโอ้โหโอเคโอเคคลิปพอ ไม่มีอะไรเลยจังหวะนี้มันไม่มาเอาบูอ่ะทุกคนเออถ้ามาเอาบูไงไงก็ตุยเย่หรือว่ามันรู้วะหรือว่ามัน hack map หัวแล้วแวนเราฆ่าไวโอไปได้ไงแล้วข้างบนก็คือนัวเนียจัดเลยเออโอเคใจเย็นเพื่อนเราขอเอา buff ก่อนโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นตรงกลางให้เพราะว่า creep กลางมันชนกันแล้วเราจะไปเล่นป้อมกลางต่อนะโอ้โอ โอเคมา วันเล่นยันยันหยานวันเล่นยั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 นหยานแล้วยันยันยันหยานแล้วเราสไลด์ไปดึบแล้วก็ดึบปาดโอเคเอนอตุยโอเคฉันสลัดซันให้นายแล้วมันไม่ได้อะไรเลยนายก็ตุยเย่เหมือนเดิมแล้วฉันขอโทษด้วยนะตูดเล็กตูดเล็กก็สไลด์ดื้อปาดแทง ตาย แน่ ถึงนายจะเป็นตัววิบวับได้แล้วก็จะปาดแล้วก็จะแทงตายเป็นไง double kill ไงเออยังพูดไม่จบก็ได้ kill อีกแล้วอ่ะเอออ้าวแล้วเป็นไงอ้าวไวโอสไลด์ไปแล้วดื้อปาดแทงตาย triple kill โอ้โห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 ใจเย็นโอเคเราไม่ไล่ดีกว่าเราว่านะมันจะเสร็จแวนเราอ่ะเออ โอเคแทงอ่าหน้าหน้าครึ่งหลอดนะครึ่งหลอดนะครึ่งหลอดนะเอรันเอรันชี่เอรันมอริชี่ไม่ใช่ โอเคเราจะได้ป้อมบาแลกด้วยหรือเปล่าไม่ได้นะทุกคนเราถอยนะดีกว่าเออ เราจะ โอเคเราก็จะเอาตามที่เพื่อนบอกมังกรดันเนาะโอเคเรา ตี buff blue นี่ว่ะ โอเคปล่อยแวนแล้วเราจะไปเล่นเอิ่ม Dark Slayer ดีกว่าทุกคนโอเคเอาสอง buff ไปเลยเออเออเพื่อนตีไปแล้วเราก็จะมาตีนี่เดี๋ยวใจะเย็นนะอย่าเพิ่งตีตายนะเพื่อนเราเอานี่มันจะได้อะอะ เดี๋ยวมันจะติด ติดมันจะลด damage ไงไม่ใช่อะไรแต่มันจะตีนานนะเออ โอ้ยโอเคก็ยังได้อยู่ โอเคเราเอาบูที่บ้านเราดีกว่า อ๋อแล้วซาต้าเราบินบินบินโยนหรือเปล่านะ ใจเย็นนะเพื่อนอย่าไปตายกันนะเออเพราะว่าเรา late น่าจะสู้พวกมันยากอยู่นะ เออเราจะสไลด์ไปล้วงข้างหลังดีไหมฮึบโอ้โหดีโอ้โหแม่ง stun ผมอ่ะทุกคนโอ้ทำไม stun นะเมื่อกี้ผมไปหาไวโอถึงเลยตะกี้ผมเลื่อนไปแล้วนะเออไปกูว่าน่าจะตุยเย่เออโอเค ขอโทษแล้วเพื่อนอ้าตาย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 โอเคนายคิดว่านายเป็นแทงแล้วนายจะคิดว่าฉันจะฆ่านายไม่ได้เหรอใจเย็นนะไวโอมันตีกูแรงจังว่าเอาดูดเลือดสวนไงแล้วปาดโอ้จะออกโอเคกดดาบโอเคเพื่อนกด ล้างให้โอ้โห เกือบตุยเย่โอเคจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เสี่ยงตายแล้วซาต้ากูไปไปไปเกิดมาแล้วก็ไปวันอีกแล้ว โอเคเราไปเคลียร์ข้างบนดีกว่าเราแยกทำเลนดีกว่านะตะกี้ก็ถือว่าซาต้าเราเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยให้ป้อมกลางเราไม่แตกนะครับเออดูดเลือดคลิปไปโอเคปึ๊บออก อืม ไม่รู้ทำอะไรเลยว่ะทุกคนเออโอเค Dark Slayer จิ้งเหลนก็กำลังจะเกิดนะโอเคเรา ตีดีกว่า หวังว่าจะไม่มีใครไม่มีญาติมาเยี่ยมเนาะ โอเคดึบดับ โอเคเคลียร์ creep เลนกลางก่อนเนาะเราค่อยบวกกันทุกคนโอเค เอา buff มังกรไปด้วยเลย โอ้สะบัดบ๊อบ อ้าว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 แล้วมันเหมือนจะมาแล้วเหมือนจะมีญาติมาเยี่ยมเราไม่น่าเล่นเลยนะตรงนี้ตรงนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยน่าเล่นนะเออ carry เราก็ยังไม่มานะเออ เออโอ้จะเออ อ้าวแล้วเพื่อนเราบวกไง เราจะสไลด์ไปโซนนี้ไหมโอเคป่านแล้วเรา โอเคเพื่อนน่าจะคุมโซนให้เฉยๆนะจะไม่มีอะไรแล้วซาต้ากูไปแล้วไงซาต้ากูไปบินแล้วไงเออใจเย็นนะเพื่อนถอยก่อนนะเออถอยก่อนได้ไหมถอยก่อนได้ไหมโอเคถอยก่อนได้ไหมโอเคเราไปรีกันก่อนเลยเพื่อนโอเคเดี๋ยวผมก็จะแยก ทำเลนอะไรให้แล้วผมก็จะไปเอาบัวแล้วเซเนี่ยผมมาแล้วอันนั้นนั่นนั่นเอาไปครึ่งหลอดดิเอาไปทั้งครึ่งหลอดครึ่งหนึ่งอ่ะโอเค หวังว่าจะมีคนมาและแหล่สักตัวสองตัวเนาะอ้าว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 โอ้ยันหยันยันหยันก็โดนครึ่งหลอดเหมือนกันโอเคใจเย็นเราขอเอาบูก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งบวกโอเคถ้าบวกก็ไปกันเลยถ้าเพื่อนจะบวกก็ไปกันเลยอ้าวแล้วไวโอแยกมาคนเดียวนี้สตาร์กู solo queue แบบนี้นะเออ โอเค ดูเหมือนว่าสถานการณ์นี้น่าจะ ขึ้นได้อยู่นะ เอาละเอรันป่าแตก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 โอ้โห เซเนียลเสีย ulti นะทุกคนเอออุ้ยถ้ามันไม่ผลักผมนะตะเกียบไม่ได้โดน ulti ผมรัวๆแล้วฟอร์เรนมาลำทำไมจ้าโอแล้วเราจะไปล้วงตูเลนดีไหมโอ้โหแล้ว แทงเอาแทงก่อนเลยโอเคตายโอ้ยแล้วเลือดเพื่อนผม low มากเลยอ้าวแล้วฟอร์เรน flick ดอกมาอย่างนี้เอาแล้วปาดปาดไหมเอาสไลด์ไปเอาตูเลนเอาเอเลนดอร์ได้ไงโอเคเอเลนดอร์ก็ได้ตายแล้วโอเคเพื่อนเราไปบินดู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 สตาร์โอเคปาดแล้ว creep เข้าป้อมพอดีโอเคน่าจะได้จบแล้วจังหวะนี้โอเคตีไปทุกคน creep กำลังจะเข้าบ้าน creep กำลังเข้าบ้านตีป้อมตีป้อมเอาตูเลนปึ๊บขอเอาคนก่อนได้ปาดตายตายตายโอ้โหเลยเคเราเอาไวโอเลยแทงแล้วปาดตายโอเคป้อมแตกโอเค victory โอเคสวยงามมากครับทุกคนที่ช่วยกันเล่นนะครับเออโอเค victory ในเกมนี้ไปดูกันใครจะได้ เอ็ม วี พี ครับโอเค โอเคก็สี่สิบดาวอย่างสวยๆโอเคคะแนนดำหนึ่งก็เป็นเรียวมาตัวนี้นะครับโอเค Legendary ครั้งที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า โอเค เอ็ม วี พี ก็จะเป็นเรียวมาตัวนี้เลยเออโอเค สกอร์ก็จะมานี้เลยทุกคนสิบหนึ่ง ห้าโอเค อืม item ก็มานี้เลยรายละเอียดก็มานี้เลยโอเคถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับบ๊ายบายจิ้ว